ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาคุยกันถึง EP 3 แล้วนะคะ ใน EP 3 เนี้ยเราจะอธิบายในบทที่ 2 เรื่องของตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศกนะคะสำหรับท่านที่มีหนังสือ เล่มนี้นะคะ ก็เปิดดูที่หน้า 29 นะคะ ทีนี้ทำไมเรื่องของบทที่ 2 จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็เพราะว่าสำหรับผู้ที่เริ่มเข้ามาศึกษาคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนั้นจำเป็นจะต้องเข้าใจคำจำกัดความหรือนิยามต่างๆ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจศัพท์และความหมายเราจะสามารถตีความออกแล้วเราก็จะ นำความหมายตรงนี้ไปประกอบในการคำนวณได้นะคะ ในช่วงที่ดิฉันเรียนกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนั้นคือการอ่านเป็นข้อความเนี้ยบางทีอาจจะเข้าใจยาก อาจารย์ท่านก็เลยแนะนำให้เราเขียนรูปภาพหรือแผนภาพแผนภูมิแผนผังแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ออกมาหรือว่าลากเส้นออกมาเพื่อที่จะทำความเข้าใจในคำต่างๆที่เป็นเรื่องของคำศัพท์ต่างๆที่เราจะประกอบการใช้ในการคำนวณนะคะ ดังนั้นดิฉันจะอ่านช้าๆชัดๆนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาฟังในบทที่2แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้จำไม่ได้เลยบทนี้ทำไมน่าเบื่อจังก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ ฟังอย่าข้าม แล้วก็ฟังไว้ก่อนเพื่อเราจะได้คุ้นหูคุ้นตาว่าในบทที่2นั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ พอเราเรียนบทอื่นๆแล้วเรายังไม่เข้าใจเราจะได้กลับมา ฟังในบทที่2ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ย้ำนะคะว่าเป็น EP 3 นะคะ ในบทที่2เรื่องตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศก เห็นไหมคะว่าการคำนวณตามคัมภีร์สุริยยาตร์นั้นเราจะเริ่มต้นที่วันเถลิงศกใช่ไหมคะ บทนี้จะเป็นการหาตัวเลขต่างๆนะคะ ในวันขึ้นต้นปีจุลศักราชใหม่ อย่างที่เราอธิบายไปแล้วว่าการเริ่มต้นปีในการคำนวณตามตำราคัมภีร์สุริยยาตร์นั้นเราใช้ปีจุลศักราชนะคะ จุลศักราชหรือย่อว่าจศนะคะ เขียนว่าจจุดแล้วก็สศลาจุดนะคะ ก่อนเริ่มต้นการคำนวณสมผุดดาวตามคัมภีร์สุริยยาตนั้นเราควรทำความเข้าใจในเรื่องของความหมายคำและตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนะคะดังนี้ค่ะ อันแรกที่เราควรจะเข้าใจนะคะก็คือว่า วันเถลิงศกนะคะดิฉันจะอ่านช้าๆสำหรับผู้ที่ไม่มีหนังสือสามารถจดช้าๆแล้วก็จดออกไปได้นะคะ วันเถลิงศกคือวันเปลี่ยนจุลศักราชนะคะตรงกับวันที่มัธยมอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ สมผุดมัธยมอาทิตย์ที่เมืองอุชเชนี ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย เท่ากับ0ราศี0องศา0ลิบดาในวันเถลิงศกนะคะ มัธยมอาทิตย์ห่างจากจุดเมษเท่ากับ0กัมมัชพลเห็นไหมคะ เราทำความเข้าใจก่อนว่าศัพท์คำว่าวันเถลิงศกนั้นอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมให้คำจำกัดความว่าอะไรบ้างยังไม่ต้องถึงขั้นท่องจำนะคะเพียงแต่ว่าทำความเข้าใจก่อนว่าเนื้อหาสาระในการประกอบรวม คำว่าวันเถลิงศกคืออะไรนะคะ ศัพท์ที่ควรรู้ต่อไปก็คือหรคุณ หรคุณคือจำนวนวันนะคะจากปีจศ0ก็คือจุลศักราชที่0นะคะเวลา0น.ก็คือ0นาฬิกานะคะ ถึงวันเถลิงศกหรือวันประสงค์ณเวลา24นาฬิกา จำไปก่อนนะคะหรือว่าฟังผ่านหูไปก่อนหรือว่าจดออกมาเพื่อทำความเข้าใจในโอกาสหน้าก่อน ต่อไปนะคะหรคุณ0น.อันนี้ในตำราคัมภีร์สุริยาตแบบดั้งเดิมหรือแบบพิสดารไม่มี ศัพท์คำนี้นะคะคำว่าหรคุณ0น.นั้นเป็นคำที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านคิดขึ้นมาใช้พร้อมกับ ให้คำจำกัดความด้วยตัวท่านเองนะคะ ในหนังสือเราจะทำดาวไว้นะคะเป็นที่รู้กันว่าคำคำนี้เป็นคำที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านคิดขึ้นมานะคะหรคุณ0น.คือจำนวนวันจากปีจศ0เวลา0น.นะคะถึงวันเถลิงศกหรือวันประสงค์ณเวลา0น.เห็นไหมคะจุดนี้ให้จำง่ายๆ ถ้าหรคุณเฉยๆนะคะจะถึง24น.แต่ถ้าหรคุณ0น.ก็จะถึง0น.นึกออกใช่ไหมคะดังนั้นเพื่อความเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ แสดงหรคุณนะคะกับหรคุณ0น.ให้ท่านเห็นทีนี้พอเราจะค้างภาพนี้เอาไว้นานๆนะคะเผื่อท่านมีกล้องมือถือท่านอาจจะ ถ่ายหน้าจอเก็บไว้นะคะก็คือเดี๋ยวทีมงานเราจะขึ้นไว้ให้ทีนี้ วิธีการง่ายๆดิฉันจะแนะนำก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องดูแผนภาพนี้ก่อนนะคะเราลองซิว่าเวลาเราอ่านศัพท์แล้วก็พร้อมกับมีคำอธิบายความหมายของศัพท์นั้นลองผู้ที่เข้ามาศึกษาลอง ทำความเข้าใจแล้วก็ลากเส้นตามนะคะเพื่อ ฝึกว่าเราทำได้ไหมนะคะแล้วค่อยมาดูเฉลยภาพตามตัวอย่างเห็นไหมคะว่าทั้งหมดจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน ทีนี้พอหลังจากนั้นพอเราเห็น แผนภูมิหรือแผนภาพที่ทางทีมงานขึ้นให้แล้วท่านลองกลับไปทบทวนคำจำกัดความที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมบอกไว้มันจะตรงกับแผนภาพที่เราขึ้นให้เห็นไหมคะจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเพียงเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่เริ่มเข้ามาศึกษานะคะจุดเล็กจุดน้อยพวกนี้จะทำให้ท่านสามารถคำนวณทุกอย่างได้อย่างเข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะศัพท์คำว่ากัมมัชพลนะคะกัมมัชพลคือหน่วยมุมนะคะมุม ที่ใช้บอกตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะคะตามคัมภีร์สุริยยาตร์นะคะดวงอาทิตย์โคจรวัน1วันนะคะเป็นมุม800กัมมัชพลอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆกับ หน่วยหรือมาตราขอให้เป็นที่เข้าใจนะคะแล้วก็จำให้ได้ว่า กัมมัชพลคืออะไรคือมุมของอะไรมุมของดวงอาทิตย์ในการคำนวณคัมภีร์สุริยยาตร์แล้วต้องให้รู้ด้วยว่า1วันโคจรของอาทิตย์นั้นเท่ากับ800กัมมัชพลเห็นไหมคะ นี่ก็คือศัพท์กัมมัชพลนั้นเราต้องเข้าใจความหมายว่า อธิบายในส่วนใดประเด็นใดนะคะซึ่งในหนังสือเล่มนี้อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมอธิบายไว้ชัดเจนนะคะ ทีนี้ ในการโคจรของดวงอาทิตย์1วันเนี่ยเท่ากับมุม800กัมมัชพล หรือประมาณ 59.1361 ลิปดานะคะดวงอาทิตย์โคจร1รอบเท่ากับ 292207 กัมมัชพลนะคะ ใน1ปีมี 365.25875 วันดังนั้นตัวเลขที่อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่าน กำกับไว้หรือบอกไว้ในตำราเล่มนี้นะคะขอให้ยึดอ้างอิงเพื่อไว้เป็นการคำนวณตามคัมภีร์สุริยยาตร์ของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะบางท่านที่เรียนหรือว่าไปค้น ในอินเทอร์เน็ตเรื่องของอัตราการโคจรของดวงอาทิตย์อันนั้นก็เป็นในส่วนนั้นแต่ว่าส่วนที่เรากำลังจะเรียนเรื่องคัมภีร์สุริยยาตร์ขอให้ยึดตัวเลขตามที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้นะคะ ต่อไปสิ่งที่ควรจะรู้นะคะก็คือ กัมมัชพลเถลิงศก วิธีการง่ายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษานะคะเมื่อเราเจอศัพท์คำใหม่เช่นเมื่อกี้เราสอนไปเรื่อง กัมมัชพลใช่ไหมคะกัมมัชพลขอให้ท่านนึกถึงเลยคือมุมคิดง่ายๆก่อนรู้แค่ไหนเข้าใจแค่ไหนทวนแค่นั้นก่อนกัมมัชพลคือมุมถ้าเราเข้าใจไม่ครบเราก็กลับมาฟังซ้ำหรืออ่านซ้ำในส่วนที่เราโน้ตไว้นะคะทีนี้ ศัพท์คำนี้มีคำอยู่สองส่วนคือคำว่ากัมมัชพลเถลิงศกเห็นไหมคะแบ่งออกเป็นกัมมัชพลกับแบ่งออกเป็นเถลิงศกดังนั้นสิ่งที่ผู้ศึกษาจะต้องเข้าใจก็คือว่า กัมมัชพลนี่แหละคือมุมแล้วเถลิงศกคืออะไรเห็นไหมคะพอเราเข้าใจตั้งคำถามแบบนี้เราจะทำให้เราเข้าใจนิยาม ความหมายของศัพท์คำนี้อาจารย์พลตรีบุนนาคบอกไว้อย่างนี้ค่ะว่ากัมมัชพลเถลิงศกคือจำนวนกัมมัชพล จากเวลาเถลิงศก ถึงเวลา 24 นาฬิกา นะคะจำไว้นะคะว่ายังไม่เข้าใจไม่เป็นไรขอให้ทำความเข้าใจหรือว่าจดออกมาไว้ก่อนนะคะต่อไป กัมมัชพลประสงค์เห็นไหมคะมีศัพท์คำนี้ขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องกัมมัชพลเถลิงศกก็คือเอาง่ายๆคำว่าเถลิงศกที่เราเคยคุยกันน่ะมันถึง 24 น.เห็นไหมคะดังนั้นพอเวลามีคำศัพท์คำว่ากัมมัชพลประสงค์ประสงค์นี้ขอให้เข้าใจเลยคือในสิ่งที่เราประสงค์อาจจะเป็นเวลาใดๆก็ได้อาจารย์ก็เลยจะชอบใช้ศัพท์คำว่าประสงค์ประสงค์คือสิ่งที่เราต้องการเช่นเวลาประสงค์อย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นคำว่ากัมมัชพลประสงค์คือจำนวนกัมมัชพลจากวันเถลิงศกเวลา 24 นาฬิกา ถึงวันและเวลาประสงค์เห็นไหมคะคำจำกัดความง่ายๆอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมเป็นคนที่ เขียนอะไรที่มันสื่อความได้ชัดเจนแล้วก็อธิบายกระชับตรงตามคำหรือความหมายนั้นดังนั้นเราได้เรียน2ศัพท์แล้วนะคะว่าศัพท์กัมมัชพลเถลิงศกก็เข้าใจง่ายๆว่ากัมมัชพลถึงเวลา 24 น.แต่พอเราถึงวันประสงค์ก็คือเวลาประสงค์ณวันเวลาใดๆเห็นไหมคะทีนี้ เมื่อท่านเข้าใจศัพท์คำนี้แล้วเราจะให้ทีมงานขึ้นภาพนะคะภาพที่2หน้าที่30นะคะของหนังสือ เป็นภาพที่แสดงกัมมัชพลเห็นไหมคะ ใน การอธิบายด้วยแผนภาพท่านจะเห็นภาพได้ชัดเลยของศัพท์คำว่า ในแผนภาพเราต้องการแสดงกัมมัชพลแต่ว่าเมื่อคุณเข้าใจกัมมัชพลแล้วคุณจะเข้าใจถึงเวลาเถลิงศก0 น.เวลาเถลิงศก24 น.เห็นไหมคะแล้วก็จะเห็นเส้นที่แสดง คำศัพท์ต่างๆ ทีมงานก็จะค้างไว้นานๆนะคะเผื่อท่านเอากล้องมือถือถ่ายนะคะทีนี้อาจารย์ท่านก็เลยสรุปให้อย่างนี้นะคะว่าจากแผนภาพในหน้าที่30แผนภาพที่2นะคะจะเห็นได้ว่า กัมมัชพลจากเวลาเถลิงศกถึงเวลา24นาฬิกานั้นเท่ากับ800ลบกัมมัชพลจากเวลา0น.ถึงเวลาเถลิงศกเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานขึ้นสมการนี้ไว้ให้นะคะเพราะว่าสมการนี้จะมีประโยชน์จริงๆหลังจากที่เราเขียนแผนภาพเรื่องของการแสดงกัมมัชพลออกมาเห็นไหมคะว่า ตอนนี้เราเรียนมาถึงเรื่องของกัมมัชพลนะคะต่อไปศัพท์อื่นๆที่เรายังต้องทำความเข้าใจนะคะดังนั้น EP นี้ผู้ศึกษาอย่าเพิ่งเบื่อนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านเรียนฉบับดั้งเดิมแล้วไม่มีครูอธิบายยิ่งจะเข้าใจยากกว่านี้เยอะนะคะอันนี้อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านพยายามช่วยผู้เรียนให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับ EP 3 นะคะที่เราคุยกันในเรื่องของบทที่2ตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศกนะคะเราคุยกันที่หน้า29และหน้า30ดิฉันขอทวนนะคะเราคุยคำศัพท์เรื่องวันเถลิงศกเรื่องหรคุณแล้วก็หรคุณศูนย์น เรื่องกัมมัชพลกัมมัชพลเถลิงศกนะคะและก็กัมมัชพลประสงค์หลังจากนั้นเราก็เขียน layout เป็นโครงร่างเป็นแผนภูมิออกมานะคะแล้วเราก็ได้สูตรหรือสมการที่จะคำนวณกัมมัชพลเวลาเถลิงศกถึงเวลา24น.นะคะแค่นี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะใช้เวลาพอสมควรนะคะดังนั้นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะทบทวนคำศัพท์แล้วก็ค่อยๆฟังซ้ำอันไหนไม่เข้าใจก็จดออกมานะคะก็อย่าลืมติดตามใน EP ต่อๆไปนะคะ